สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้องครับ ของเล่นชิ้นใหม่เรามาแล้วครับ เมื่อวานนี้ เดินทางมาถึงครับ
แดนน้ำหาจนวิ่ง
ก็พอดีกับเราก็ได้ย้ายรถพอดีครับเมื่อวานนี้ ย้ายรถมาหน้างาน งาน เผาตอไม้ครับผม เผาตอไม้ ที่ทำค้างคาเอาไว้ตั้งแต่ เดือน สองเดือนก่อนครับ ยังไม่เสร็จครับผม เอ่อ เล็งว่าสิเผาให้มันแล้วว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่ารถไถก็โอ้ย ส่งอาการสิล้อแล่แล้วรถไถก็ได้ อ่ะนี่ครับของเล่นใหม่ เดี๋ยวเราจะไปลองวันนี้จะไปจุดดูก่อนนะครับ ถ้า จุดยังไม่ได้ครับก็ต้องกลับไป อืมพี่น้องเบิ่ง ของเล่นชิ้นใหม่ของเราครับ มาถึงแล้วครับเมื่อวานนี้ครับ
ย้าน
นี่
ย้านพี่น้องบ่ได้เบิ่งแล่นนำหาอยู่ขนส่ง
เฮ้ย นี่เป็นมอเตอร์พัดลมครับฮาตาลิครับผมฮาตาลิ แล้วก็นี่เป็น แม่เหล็กครับผม ผมว่าจะมาทำให้ดูแบบ อันนี้นี่ทำดีๆเลยครับทีนี้ พัดลมก็ตัวใหม่ครับผมมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ใหม่ คราวนี้ดูสิว่ามันจะ ให้ไฟได้มากน้อยแค่ไหนครับ แล้วผมจะทำให้มันเลี้ยงกันดูครับ เนี่ย มันจะเลี้ยงกันได้ไหมครับ มันจะสามารถเลี้ยงกันได้ไหมนะครับ ถ้ามันสามารถเลี้ยงกันได้นี่ก็แสดงว่า ทฤษฎี มันอาจจะเป็นไปได้ครับผม อ่า ทฤษฎีมันอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ นะครับผม แต่จากการทดลองมา ตั้งแต่ เริ่มต้นโครงการทดลองนี้ตั้งแต่ จนถึงป่านนี้ครับผม ผมยังไม่มีความคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่า อ่าทีแรกผมคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าจากการทดลองของผมเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ไฟนี้ครับ ไฟนี่ เวลามันเกิดไฟขึ้นมานี่เวลาที่ที่ถูกใช้ไฟนะครับตัวไดมอเตอร์ ตัวไดนาโมครับตัวตัวตัวปั่นไฟนะมันจะหนืดมากครับผม เวลาที่มันมีไฟออกมา ให้คนอื่นใช้นี่ครับมันจะหนืดมาก พอมันหนืดปุ๊บแล้วตัวต้นกำลังนี่ก็เลยปั่นไม่ไหวครับ ปั่นไม่ไหว หมายถึงว่าถ้าจะเอาไฟมาเลี้ยงของมันเองนะครับมันต้องใช้กำลังมากกว่า มากกว่ากำลังที่ตัวของมันสร้างได้ครับ จากการ ทดลองก็ก็ประมาณนั้นครับผม และ ทีนี้ครับผม ก็เลยมีความคิดว่า ถ้าหากว่าเราสร้างเป็นไดมอเตอร์รอบต่ำนะครับเป็นได ไดนาโมรอบต่ำเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมครับผมก็เลย ก็เลยพยายามที่จะทำไดรอบต่ำนะครับก็คือทดลองจากอันนี้แหละนะครับ จากอันนี้แหละ จากมอเตอร์อันนี้แหละครับ เราจะทำให้มันเป็น เป็นไดรอบต่ำนะครับเป็นเป็นไดนาโมรอบต่ำ ก็คือการยัดแม่เหล็กนี้เข้าไปนะครับ ผมจะยัดเข้าไปแปดตัวเลยครับเนี่ย นี่ แปดตัวเลยครับ เข้าไปแปดตัวแล้วก็เจาะฝังดีๆครับเพราะว่าอันนี้เราสั่งเป็นแบบกระดุมมานะครับ เป็นแบบกระดุมมา เอาเม็ดใหญ่นี่นะครับใส่เข้าไป แปดชิ้นนะครับรอบเลย แล้วหมุน เบาๆดูครับว่ามันจะมีไฟออกมาไหมนะครับ ว่าเราใส่แม่เหล็กเยอะเนี่ยมัน มันจะเป็นรอบต่ำไหมนะครับ นี่ติดตามกันดู ถ้าเราหมุนน้อยๆแล้วเกิดไฟ แสดงว่ามันเป็นไดรอบต่ำได้ แล้วตัวใหญ่ของเราครับ ก็จะสันนิษฐานว่าถ้าเราใส่แม่เหล็กเข้าไปเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นไดรอบต่ำได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็คอมเมนต์มา ถามว่าโอ้ย แสดงว่าไม่มีความรู้ในเรื่องพวกนี้เลยต้องศึกษาอีกนาน ใช่ครับผม <laughs> ผมไม่มีความรู้อะไรเลยครับมีแค่ความคิดสงสัยนะครับอยากทดลอง
นี่แล้ว
อยาก ให้คนที่คนที่มีความรู้แล้วก็โอเคครับก็ดีไปครับผมก็ ขอบคุณมากที่เข้ามาคอมเมนต์บอกนะครับ
เอาเงินไปเปลี่ยนยางอยู่บ่ดีว่าสิสิไปยัง
อ่า แต่ว่า
เขา
คนที่ไม่รู้เหมือนผมเนี่ยครับก็มีเยอะเหมือนกันนะพี่น้องนะ ถ้างั้นผมก็ขอทำคลิปให้กับคนที่ไม่รู้เหมือนกันคนที่ไม่รู้เหมือนผม นะครับเหมือนกันครับหัวหัวอกเดียวกันเนี่ย ได้สงสัยที่สงสัยให้ได้รู้ครับ ที่สงสัยให้ได้รู้ แค่นั้นแหละครับผมผู้ที่รู้อยู่แล้วก็ ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับผม ก็ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ว่าคนที่สงสัยเหมือนผมนี่ก็ เขาก็จะได้คลายสงสัยครับได้คลาย สงสัยว่าเออมันนั่นไหม คลิปก่อนนี้ที่เราทำที่เราพัดลมมาทำเนี่ยผมเอาพัดลมเก่ามาครับแล้ว ไอ้ แม่เหล็กก็มันชิ้นเล็กนิดนิดเดียวครับแต่ว่ามันก็ยังสร้างไฟได้นะแต่มันก็ยังสร้างไฟได้ แต่มันมันได้ไม่แรงครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะเอา เอาพัดลมใหม่เลยนะครับมอเตอร์ใหม่เลย
สั่งมอเตอร์ใหม่
นะครับ สั่งมาใหม่เลยครับอันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องเนี่ย อันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับโดยประมาณนะครับ พัดลมฮาตาลินะครับนี่ นี่ capacitor นี่ยังนั่นอยู่
พอได้ของเล่นเราล่ะพี่น้อง
ถอดนี่ออกเลยครับบ่ใส่อันตัวนี้
อิหยังอะ
นี่ตัว capa กับตัวนั่นมันนี่ ลองเบิ่งพี่น้อง
เอาอ้ายบ่เอานั่นมานำ
ตัวนี้ทำเป็นเครื่องปั่นไฟตัวนี้เป็น
บ่ได้ไปซื้ออีกบ่
มอเตอร์แล้วก็ เอาสายพานพ่วงกันนะครับ สายพานพ่วงกัน
ตัวอิหยัง
แล้วก็ เวลาสตาร์ทก็จะดึงครับ
ตัวที่มันรอกัน
เออ มันสิหมุนได้บ่พี่น้อง ติดตามกันเบิ่งครับ ถ้าหมุนนี่เลี้ยงกันได้นี่
แจ๋วเลยบ่
แสดงว่า
ผู้เฮ็ดได้เพิ่นก็ว่าเฮ็ดได้อยู่เนาะ
แจ๋วครับ
ผู้เฮ็ด
แต่คนที่บอกว่าทำได้ก็มีเยอะครับ
ผู้ว่า
คนที่บอกว่าไม่ได้
ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดได้อยู่
ก็มีเยอะครับ อ่า มันก็เลยเกิดความสงสัยไง
มีสองกลุ่มเนาะ <laughs> ผมก็ใช้มา
อ่า อ่า บางคนก็บอกว่าทำได้แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้
อ่า
อ่า บางคนก็บอกว่า ทำได้แต่ใช้งาน ได้นิดหน่อย อย่างนี้
ผมก็เฮ็ดมาโดนแล้วว่ะ
อ่า
นี่เนาะ
บางคนก็บอกว่าผมพยายามทำนานแล้วไม่ได้
มันหลายเนาะ
เอานี่จั่งซี้มีครับพี่น้อง
ผมก็เลยสิมาเฮ็ดให้มัน
แสดงว่า กลุ่ม ใครหลอกใครไม่หลอกก็ ไม่รู้ครับผม
ใครทำได้หรือทำไม่ได้ก็บ่รู้ว่า
อืม ก็เลยมาทำนี่แหละครับผม ก็เลยมาทำนี่แหละ ทำให้ดูครับ อันนี้เป็น
คนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดได้เนาะ
มันจะเป็น ถ้าเทียบแล้วมันก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะ พวกนี้ครับ พวกพัดลมเนี่ย ไม่มีแปรงถ่านนะครับ ไม่มีแปรงถ่าน อันไหนที่มีแปรงถ่านแสดงว่าเป็นมอเตอร์แปรงถ่านครับ อันไหนที่ไม่มีแปรงถ่านแสดงว่าเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตามความเข้าใจของผม ถูกต้องหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ครับ ผมรู้สึกแต่ว่า ถ้าเป็นพวกมอเตอร์จากที่การศึกษามานะครับ ทางที่การเรียนรู้มานี่ พวกไหนที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มันจะ มีไฟไปน้อยมันก็หมุนน้อย มีไฟไปมากมันก็หมุนมากนะครับ แต่พวกมอเตอร์ที่ใช้แปรงถ่านนะครับ ถ้าไฟน้อยมันจะไม่หมุนเลยนะครับ มันจะต้องให้ไฟเต็มรอบของมันถึงจะหมุนได้นะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ ข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันออกไปแบบนั้นครับผม อันนี้เดี๋ยวจะจะทดลองให้ดูกันครับ ติดตามชมกันครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้วันนี้นี่ไปจุดไฟก่อนครับ
มื้อนี้ต้องเฮ็ดงานก่อน
<laughs> ดูดแห้งอีหลีว่ะ
มันหลายเนาะมันหลาย
นีโอไดเนียมเนี่ย เบิ่งครับ
เจ้าเก็บมาบ่อยู่หั้น
พูดอะ ดูดแห้งอีหลีดิพูดอะ พูดอะ
โอ้ย เนาะ
ดูดแห้งอีหลี
ที่นอนเราบ่ทันเมี้ยนอยู่พี่น้อง
ดูดแรงดี ผมกะ อัน ผมก็ดูนะครับพี่น้อง เวลาถอดออกเนี่ย เอ๊ะ แม่เหล็กมันอยู่ไหนวะ <laughs> แม่เหล็กเดิมๆของเขานี่มันอยู่ตรงไหน
เพิ่นว่าอยู่คนรวด
มันอยู่ไสวะ ผมกับพยายามเอาเหล็กไปดูดลองมันคือบ่คือบ่ดูดนะพี่น้อง มันคือบ่เห็น
เพิ่นว่าอยู่ขดลวด วาน
มันมีอยู่แต่ว่ามันมีน้อยครับ มันมีน้อยมากนะครับ
วานทั่ววาน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน อ่า
พี่น้องรู้ก็เม้นมา
แกนของมันนี่ผม พยายามหาอยู่ครับ หาแม่เหล็ก หาตัวที่เป็นแม่เหล็กของเขานะครับ พวกมอเตอร์พวกนี้ เอาติดตามชมกันครับ คลิปหน้า อี พี หน้า เดี๋ยวจะกลับไปวัดพระอาจารย์แล้วไปทำให้ดูครับ เดี๋ยววันนี้จุดป่าก่อน ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ